อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะจ๊ะ
อืม อืมอืมอืมอร่อย เฮ้ย บุคคลอ่ามาดูผมได้ยังไงเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราเกมของ Roblox นะครับแต่ใน map ของ ไม่ต้องไปสนใจชื่อ map หรอก เราจำชื่อไม่ได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับป่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมา วันนี้วันนี้เราอยู่กันเฮ้ยลืมบอกช่วงไปวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ คุณยายพาไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกันแล้วครับ วันนี้คุณยายนายสนใจที่จะทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นไหม
หวัดดีคุณยายนายจะทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นนี้มั้ย
อืมก็ได้นะ มันจะมีในแบบนี้มีงานหลายงานมากเลยครับ เฮ้ยอันนี้ Thanks for watching กับพี่คัชชา เดี๋ยวผมจะพามาดูดู Easter egg ลับนะครับ ซึ่งนี้แบบ top secret เลย นี่เป็นความลับที่แบบลับมากลับสุดๆก็คือให้คุณเนี่ย ผมมีอยู่ตังค์อยู่ห้าสิบบาทพอดี ที่จะ ที่จริงผมฝากเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ในเกมนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อคุณถือจักรยาน ชึบ แล้วก็ ขับนะครับ ขับไปสักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะปรากฏผมรับมานะครับ
เอา ก็ล้ม
ต้องปั่นปั่นให้ไปขึ้นไปบนร้านเลยนะครับ
เฮ้ย แล้วข้างนอกดิ
นี่ไงทุกคนแล้วคุณคนขึ้นมาบนชั้นนะครับแล้วคุณก็กดจักรยาน นี่แล้วมันก็จะเขียนแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับเขาถามว่า แฮ่ ฮันแน่ ชอบขี่จักรยานบนเซเว่นหรือไง ไม่ได้ชอบขี่เว้ย อยากโดนชนเลยไง อืม และดังนั้นมีแค่นี้แหละครับตีเซตาอุ๊ย วันนี้อาจจะดัดเสียงนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็แมคโดบล็อก เอชื่อคุณคุณนะอันนี้ผมจะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับอันนี้จะเป็นร้านแมคโดนัลล์นะครับ ซึ่งผมมาบ่อยมากร้านแมคโดนัลล์ ถามเพราะไม่ได้มากินนะครับมาซื้อของเล่น
เน็ตมาโน่
อือฮึแล้วตรงนี้ก็เป็นร้านขายของเก่านะครับมีใส่นีออนแล้วก็มี อือฮึ แล้วก็มีโต๊ะม้าหินอ่อน
วัดเด
ใครที่เคยมาที่สถานที่นะครับ ที่นี้นะครับก็อย่าลืมบอกด้วยนะ ไกด์
วัดเด
มันต้องสนใจน้องมันหลอกมันเด้อ
ไอ้ไกด์มานอนนี่นะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ
หลับตานะไกด์
ตะแกรงตรงไหนวะตะแกรงตรงไหน
แจ้งตรงไหน
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้าน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านหมูปิ้งนะครับ ซึ่งฝนตกขนาดนี้ยังมาขายร้านหมูปิ้งอีก ผมไปเดินชนร้านอะไรนี่มั่งว่าได้อยู่ดีๆได้ตังค์ห้าสิบเฉย
อย่าไม่เงียบอีก อย่าไม่เงียบ
อันนี้ก็โต๊ะมาหินอ่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เหมือนผู้สร้างเขาจะเลิกพัฒนาไปแล้วนะเพราะมันไม่มีการอัปเดตอะไร ท่านั่งก็ยังเหมือนเดิมตรงโต๊ะมาหินอ่อน
ไอ้ตามก็พูดค่อยๆหน่อย พูดเบาๆ
ตรงนี้ก็เป็นอะไรนะลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท ขอซื้อกินหน่อย อืมลูกชิ้นไม่ได้กินนานแล้ว ตั้งแต่ช่วงโควิดมานี่ไม่ได้กินตั้งนานเลย ไส้กรอกอืมไส้กรอกชีสเปล่าเนี่ย อืมดูท่าลักษณะแล้วน่าจะกลายเป็นไส้กรอกชีสแหละ อืม แทบติดคอ ส่วนส่วนที่เหลือก็จะเป็นทะเลนะครับซึ่งผมกลัว ผมผมเป็น คนที่คนหนึ่งที่กลัวทะเลมาก คือแบบในชีวิตจริงที่กลัวทะเลแบบตัวสั่นเลย เราจะเล่นน้ำแถวๆขอบแต่ถ้าเกิดเป็นยิ่งเกมยิ่งถ้าเกิดเป็นเกมแล้วเนี่ยเออยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ เพราะกลัวมีตัวอะไรแปลกประหลาด แล้วเวลากูเจอตัวอะไรในทะเลนี่กูกรี๊ดแตกเลย สวัสดีเพื่อนนายก็คือเบคอนเหมือนเราเลยนายเป็นญาติเบคอนเหมือนเราเลย เอาเป็นว่าทะเล จะไม่ทำแล้วนะคะนะคะ โลกกลัวทะเล มันก็ไม่มีวันเช้าอีก โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับป่ะ เออไม่ใช่ ส่วนนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
Better back down, 'cause I'm coming for you.